นาให้เกียรติมาเป็นแขกพิเศษในงานโฮบาลเงียในวันนี้ คำว่าโฮบาลเงียเป็นภาษารวมทั้งรวมทั้งรวมทั้งเป็นการแสดงถึงการต้อนรับแขกซึ่งมาเยือนนะครับ ในการรับประทานอาหารกัน
หัวหน้าส่วนราชการท่าน ธงชัยมุ่งเจริญพรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่าน
เกียรติทั้งหลายก็กำลังมานั่งทานอาหารอยู่ บริเวณหน้าสถานที่สำคัญ
แล้ว สิ่งที่ ทุกท่านนะครับ เฝ้าติดตามชมถือว่าเป็นไฮไลท์อีกงานหนึ่งนะครับก็คือการเดินแบบกิตติมศักดิ์ซึ่งจะเป็นสื่อ ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องของผ้าไหม ขวาวศรีนรินทร์ของเรานะครับ ในคอนเซปต์ของงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเริ่มกันตรึมค่ำคืนของวันนี้นะครับ
ว่า เป็น รูปเสื้อผ้าสำเร็จรูปแบบสวยงามแล้วเรายังประยุกต์นำมาใช้ตัดเป็น ชุดสวยๆสำหรับวัยรุ่นสวมใส่ได้อย่างสบายที่
ชมได้เลยฮะ
มีแขก มีแขกทุกท่านได้ชมนะคะว่า
ก็ถือว่าการออกแบบชุดนี้นะครูแอลฮะเป็นการนำเอาเสื้อผ้าในลักษณะการผสมประสานระหว่างผ้าไหม
ค่ะ
สุรินทร์เนี่ย โดยเฉพาะผ้าไหมขวาวศรีนรินทร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุดนี้นะเป็นชุดกลางคืนเนี่ยสามารถเดินออกงานได้เลยฮะไปงานแต่งเนี่ยสามารถไปนั่งกินโต๊ะจีนได้เลยแล้วก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจนะ
ค่ะ เหมาะ
ก็อยู่ที่ลายผ้านะครับ
เหมาะสมกับวัยเด็กวัยรุ่นที่สวมใส่นะคะ
ครับวันนี้ เป็น ครับมีลายผ้าดอกพิกุล แล้วก็เป็น
เพราะว่าเด็กสมัยใหม่ได้นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับนางแบบในชุดนี้นะครับแหมสวยสมวัยจริงๆนะครับกับชุดแบบนี้เนี่ย ก็เป็นผ้าลายดอกพิกุลแล้วก็เป็นผ้าลายสิ้นปานะนะครับ ถือว่าก็เป็นมืออาชีพนะที่ออกแบบในชุดนี้ชุดนี้มีอยู่ในขวาวศรีนรินทร์นะครับก็สอบถามท่าน ไหลนะครับโดย นางสาวกมลรัตน์รังสีนะครับ
ค่ะและเป็นเสื้อผ้าลายดอกแก้วนะคะ โดยนางสาวจิราวัลย์บุญทองค่ะ
กับเป็นผ้าลายดอกแก้วกางเกงด้วยนะกางเกงนี่ก็เป็นผ้าไหมเนี่ย
เป็นผ้าไหมเลยใช่ไหมคะเนี่ย
กางเกงใช่ใช่กางเกงตัวนี้นะครับ
ถ้าไม่บอกจะไม่รู้เลยนะคะเนี่ยสดใสสวยงามมาก
กางเกง กางเกงชุดนี้นะครับเป็นผ้าพื้น ย้อมด้วยสีธรรมชาติด้วยนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านเรานี่ก็จะดูออกนะครับเรื่องของภูมิปัญญาการย้อมสีธรรมชาติกับสีเคมีนี้จะต่างกันนะครูแอล
ตัดแบบวัยรุ่น มาในชุด ผ้ามัดหมี่นะคะประดับด้วยเครื่องเงิน ผ้าลายสับปะรดนะคะ สวยงามมากค่ะ
ไหม ซึ่งเป็นลายดอกพิกุลและ ลายนกยูงนะครับ ส่วนสุภาพสตรีนะครับที่เดินคู่วันนี้นะครับเป็นนางสาวสุภลักษณ์แสนกล้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการนะครับซึ่ง มาด้วยชุดผ้าไหมมัดหมี่ประดับด้วยเครื่องเงิน ลายประยุกต์นะครับก็เป็นลายสับปะรด แล้วก็แต่งกายนะด้วย ผ้าไหมพร้อมกับเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินด้วยนะครับ ขอเสียงท่านผู้ชมปรบมือกับนางแบบกิตติมศักดิ์ในชุดนี้ด้วยนะครับ นี่คือครูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับคุณแม่เอื้อมแยบดีแล้วก็ลูกสาวแสนสวยนะครับคุณสุดารัตน์นะครับยอดรัก ครับนี่คือครูภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราด้านการทอผ้าไหม และวันนี้ครูแอลครับ นายนี้ก็คงจะมีหลายท่านมาเชียร์ด้วย
ค่ะก็ให้กำลังใจเอาเองนะคะว่าของกลุ่มไหนนะคะ ก็ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้นางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานั้นได้พร้อมแล้วค่ะที่จะออกมาโชว์ชุดผ้าไหมสวยงามนะคะ
ตำบลบึงขอเสียงหน่อยครับโอ้ ตำบลบ้านแร่ไม่น้อยหน้า วันนี้ถึงว่าไม่ใช่เทพีเนี่ยแต่วันนี้แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนก็จะส่ง ตัวแทนนะครับถือว่าเป็นกิตติมศักดิ์เข้าประกวดเนี่ยไม่ใช่เข้าประกวดนะครับเขามีพวงมาลัยด้วยอ่ะจากที่ไหนเอ่ยตำบลบ้านแร่แหม
มีกำลังใจมาด้วยนะคะ
กำลังใจให้ด้วยนะครับแหมกว่าจะเห็นแบบแบบนี้นะครับคือเป็นภาพประทับใจนะครับ ท่านต่อไปเลยนะครับ ก็
ท่านต่อไปนะคะ
ครับสำหรับคุณกำเผือสมัครสมานนั้นนะครับก็อยู่บ้านบะอุ่นตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบะอุ่นด้วยนะครับ
ค่ะส่วนคุณสมจิตเพ็งพิเดชนะคะก็ ดำรงตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลบ้านแร่นะคะวันนี้มาในชุด ลายมะเขือพวงนะคะเป็นผ้าถุงนะคะลาย
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับวันนี้
เสื้อสีพื้นสีโอรสนะคะสวยงาม
นางแบบกิตติมศักดิ์ของเรามีการให้พวงมาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ สวมใส่เครื่องเงินนะคะ
วันนี้ เชียร์ขนาดนี้วันพรุ่งนี้จะขนาดไหนครูแอลฮะ
ค่ะพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะครับก็
เวทีสนั่นแน่ๆเลยค่ะค่ะ
เจอ ถ้ารู้จักขอเสียงปรบมือหน่อยนี่แหละฮะดีเจวิทยุ
ค่ะส่วนคุณ
วิทยุชุมชนร้อยเก้าสิบสองจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับในนามหนุ่มเซอร์เซอร์นะครับเนี่ยจัดนักจัดรายการวิทยุด้วยนะครับ
ค่ะต่อไปคุณหงฟ้านะคะอยู่บ้านบอกอุ่นนะคะบ้านแร่ นะคะดำรงตำแหน่งเป็น
สมาชิกอบตนะครับ
คติประจำใจบอกว่าวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะคะ
แต่วันนี้สวยงามนะฮะ
วันนี้แต่งกายด้วยชุดชุดไหมนะคะพื้นสีน้ำมือดังๆหน่อยค่ะกองเชียร์อยู่ตรงไหนเอ่ย
มีนะครับให้กำลังใจนะครับในชุดการเดินแบบนี้ด้วย วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการนำผ้าไหมมาโชว์นะครับ ในช่วงงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ปลาเกือมเรือมกันตรึม ในคอนเซ็ปต์ที่ว่านุ่งผ้าไหมใส่ปลาเกือมเรือมกันตรึม ครับค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ สากนาโพแล้วก็จากตะกูกนะครับ
ท่านมีคติประจำใจว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะท่านมาใน
ครับ
ผ้าห่มสีธรรมชาตินะคะ
สีธรรมชาตินี่เวลาใส่แล้วเนี่ยดูสดสวยนะครับแล้วก็ติดทนนานด้วย วันนี้เครื่องประดับก็ เป็นสังเกตนะฮะท่านผู้มีเกียรตินะฮะเครื่องประดับนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินหรือพระเกลือม เสียงปรบมือดังๆนะครับวันนี้นะครับทีมงาน
ก็ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของงานเราอยู่
มาเชียร์ผ้าตัดเย็บด้วยผ้าสีพื้นนะครับ แล้วก็ผ้าถุงตัดเย็บด้วยผ้าไหม ลายกำแยงนะฮะประดับด้วยเครื่องเงินขาวศิลรินนะครับ ชนะเลิศนะครับกับการประกวด หมู่บ้านชมส ดีเด่นประจำภาคสามด้วยนะครับซึ่งทางชุดชมสจากตำรวจภูธรขวาวสินรินทร์ของเราได้ลงพื้นที่แล้วก็ปฏิบัติการและทำการประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศในภาคสามนะครับใน ผ้าไหมนี่เป็นผ้ามัดหมี่นะครับครูแอลครับ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยเครื่องเงินวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสังเกตเห็นนะฮะว่า
ถึงความร่วมสมัยนะคะประยุกต์ระหว่างเครื่องเงิน
ผู้ใหญ่บ้าน ไปงานแต่งงานบวชหรือไปใส่ชุดไปทำงาน ไปเที่ยวห้างเนี่ยนี่ก็สามารถใส่ได้ครูแอลครับ
ค่ะเราไม่เมื่อก่อนนี้เราเราเฉพาะใส่ไปวัด หรือว่าไปงานสำคัญสำคัญใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เราใส่ไปเที่ยวได้สบายเลยค่ะ
ครับ โอ้
ผ้าไหมนะคะหลายหลากนะคะลวดลายสวยสวยสดงดงามทีเดียวค่ะ
มีตกแต่งด้วยผ้าโฮลและผ้า มัดหมี่นะครับวันนี้
ส่วนคุณละอองนะคะ
ท่านผู้ช่วยจำเนียนขันทองเนี่ยจับมือเลยนะ วันนี้นะครับถือว่าเป็น
เดินด้วยความรวดเร็ว
ผู้ดูโอ้
จัง
สดสวยงามในค่ำคืนนี้นะครับเสียงปรบมือกับท่านผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยจำเนียนนะครับวันนี้นะครับ
คุณแสนคะ ที่ที่ที่สวมใส่นั่นคือผ้าสโรงนะคะ
ขอเป็นผ้าสรง
ผ้าสโรงแล้วนำมาตัดเป็นกระโปรงค่ะสวยงามทีเดียว
ครับ โอ้โหมาด้วย ชุดผ้าไหมนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยสุภาพสตรีหญิงเหล็กนะครับก็ด้วย
ได้พานะคะได้พาหลานมาเดินด้วย
ครับวันนี้ท่านมาด้วยชุดผ้าไหมกับหลานสาวที่น่ารักนะครับ น้องสุ สำหรับ คุณยวนนี้นะครับก็ถือว่าท่านเป็นประธานผู้อื่นทำได้ยากและก็บอกว่าโดยผู้อื่นและตนเองไม่เดือดร้อนนะครับมาในชุดลำลองที่เป็นผ้าไหม เสียงปรบมือกับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงแล้วก็ นะครับวันนี้ทั้งสองท่านนี่เป็นลูกสาวของท่านนายกนะครับเป็นลูกสาวของท่านนายก ก็มาด้วยผ้าโฮลเหลืองนะ สวมด้วย ขอเสียงปรบมือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกับลูกสาวแสนสวยของท่านนะวันนี้
ขอกำลังใจค่ะ ค่ะพวง
รณภูลชัยนะครับท่านนายกองค์การบริหาร
สมัยนะคะโชว์ไหล่ข้างหนึ่งสวยงามทีเดียวค่ะตัดใหม่ด้วยนะคะเนี่ย <laughs>
เอ้วันนี้เป็นคู่อะไรเอ่ยเนี่ย นะครับวันนี้ท่านนายกนะครับกับสาวสวย ก็เป็น เป็นผ้ามัดหมี่ลายกระแสปีรซึ่งเป็นภาษาเขมรเนี่ย
คือจะเป็นคนที่ออกเสียงเขมรไม่แข็งแรงค่ะขออภัยนะคะ
กระแสนะครับกิตติมศักดิ์วันนี้นะครับหลายท่านก็เป็นนายแบบนางแบบนะที่สวยงามนะเสียงปรบมือกับท่านนายกนะครับวันนี้มีกำลังใจมาให้ด้วย ดอกไม้นะครับ ท่านนายกมากับท่านปลัดนะครับ แล้วก็ในชุดต่อไปนะครับเรียนเชิญท่าน กำนันตำบล ตากูกนะครับท่านพงศกรบรรลือทรัพย์ ของท่านนะครับท่านกำนันหนุ่มนะครับหนุ่มจริงๆหนุ่มหล่อสาวสวยครับเป็นกำลังใจท่านกำนันหน่อยครับนะ กองเชียร์จากตากูกนี่มาเยอะเหลือเกิน วันนี้มาด้วยชุดผ้าไหมสีฟ้านะครับสำหรับท่านกำนันสอนชัยพร้อมกับภรรยาของท่านนะครับวันนี้ ชุด เป็นนะครับมาสู่ตรงกลางเวทีวันนี้ขอเสียงพี่น้องนะครับผู้เกียรติ
อดีตสมาชิกสภาตำบลขวาวนะคะตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นแม่บ้านนะคะคติประจำใจของท่านก็คือทำดีได้ดีนะคะแต่งกายด้วยชุดเรามาตกแต่งกับเครื่องเงินของเรานะคะ
ครับก็ดูจะเข้ากันดีกับในชุดนะครับไพรเวทนะครับหินสีกับมะเกือมนี่นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านต่อไปของมูลนิธิ สายทันธรรมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ท่านมาด้วยผ้าไหมสีชมพูนะครับ อยู่ในชุดลำลอง
ค่ะ สวยทีเดียวค่ะส่วนคุณอลงกรณ์นะคะก็
สาว
มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ครับ ลูกสาวนี่ก็คือเด็กหญิงภัทรพรทองนวลนะครับ
ค่ะ
ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นป สาม จากโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเคยได้ รับรางวัล To be number one ด้วยนะฮะคุณพ่อกับลูกสาวนี่ หน้าตาไม่แตกต่างกันตุ้มหูเงินด้วย
ค่ะส่วน ท่านอัศวินมุตตโสภานะคะท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่นะคะ ท่านมาในชุด
นี้นะครับก็หลายท่านให้เกียรติเดินทางมาร่วมกับการเดินแบบในครั้งนี้นะครับ
กำลังใจค่ะชุดนี้เชิญด้านหน้านะคะ
เครื่องเงิน บอกว่าเป็นเครื่องเงินจากร้านคุณลุงป่วนเจียวทองด้วย
ค่ะท่านผอ.ชอบผจญกล้านะคะท่านก็มาในชุดผ้าไหม พื้นเข้มนะคะลายสโรงนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งนะคะมี
พุงด้วยปกติเวลาคาดพุงเนี่ยด้วยผ้าไหมนี่ก็จะไปที่ไหนเอ่ยคุณครูแอลครับ
ไหมคะ <laughs> จะไปทานขันโตกหรือเปล่าคะ
ขอเสียงปรบมือท่านผู้การครองรัฐและก็ ท่านอาจารย์สุภีสุพินทรัตน์ด้วยนะครับ วันนี้ท่านเป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ณที่แห่งนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลขวาวศรีนครินทร์
เชิญข้างหน้าค่ะเชิญข้างหน้าเป็นคู่ค่ะ เชิญข้างหน้าเป็นคู่เลยนะคะ
ถือว่าการบุญรามภูมิสุขหล่อมากครับ มาด้วยชุดผ้าไหมคาดเอว เป็นผ้าขาวม้าคาดเอวนะเสื้อผ้าไหมแล้วก็ผ้าขาวม้าคาดเอวพร้อมกับลูกสาวของท่านนะครับ ขออภัยครับเป็นเป็นเป็นอะไรคุณแอลครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ
เป็นอะไรคะ อันนี้ก็ไม่ทราบ
ครับ
ยังไม่ได้สอบถามท่านเลย
อ๋อเป็นภรรยาของท่านนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับก็คือคุณครูจารณีภูมิสุขนั่นเองนะครับ
แหม เกือบเกือบพูดผิดแล้วใช่ไหมคะ
นะครับวันนี้ก็ นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่ ดูแล้วนะครับ เหมาะสมกันดีขอเสียงปรบมือกับท่านผู้การบุญบุญรามภูมิสุขและก็คุณจารณีภูมิสุข
ค่ะแล้วก็ท้องถิ่นมาในชุดผ้าไหมลายมัดหมี่สีฟ้าชมพูค่ะ ส่วนคุณรัตนาจิตสำราญนะคะ ก็มาในชุด
ครับและท่านต่อไปวันนี้นะครับท่าน สาธารณสุขอำเภอขวาวสิน
เชิญเชิญ